ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ เพื่อนๆ วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของเครื่องบินรบที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก F-35B Lightning Fighter Jet และเริ่มต้นด้วยบทบาทและความสนใจของประเทศไทย เพราะผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศของไทยและกองกำลังในภูมิภาคอาเซียนต่างติดตามความสามารถของเครื่องบินนี้อย่างใกล้ชิด เครื่องบินลำนี้ได้เปลี่ยนนิยามของสงครามอากาศสมัยใหม่ และเมื่อคุณได้รู้จักคุณจะต้องประหลาดใจ F-35B ไม่เพียงแต่มีความเร็วสูงแต่ยังมีเทคโนโลยีสตีล การลงจอดแบบตั้งฉากและความสามารถในการขึ้นบินจากรันเวย์สั้น ซึ่งทำให้มันเป็นฝันร้ายของศัตรูและเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นในอากาศ และผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารทั่วโลกต่างประทับใจกับพลังของมันวันนี้เราจะพาคุณไปดูทุกด้านของมันอย่างละเอียดเพื่อให้คุณเข้าใจว่าเหตุใดเครื่องบินลำนี้จึงถูกเรียกว่า Ultimate Fighter Jet ของศตวรรษที่ 21 ประวัติของ F-35B ก็ไม่น้อยน่าสนใจเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบโดยกองทัพสหรัฐอเมริกา ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย การพัฒนาของมันต้องใช้เวลาหลายปี มีวิศวกรและนักบินหลายพันคนเข้าร่วมทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่หลากหลายและทรงพลังที่สุด ประเทศไทยเองก็เฝ้าติดตามความสามารถของมันเพื่อวางแผนยุทธศาสตร์การป้องกันในอนาคต ความเร็วและความคล่องตัวของมันทำให้ระบบเรดาร์ของศัตรูแทบไม่สามารถติดตามได้ ระบบอาวุธของ F-35B ทันสมัยมากจนสามารถทำลายเป้าหมายทั้งบนพื้นดินและในอากาศได้อย่างแม่นยำด้วย avionics และ sensor fusion ขั้นสูงนักบินจะมี Situational Awareness ครบถ้วนทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ตัวเครื่องใช้วัสดุดูดซับเรดาร์ขั้นสูงทำให้stealth ของมันสูงมากจนศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้ ประเทศไทยและเพื่อนบ้านในภูมิภาคใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์การป้องกันของตนเอง มันยังมีความสามารถในการลงจอดตั้งฉากและขึ้นบินจากรันเวย์สั้นทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจจาก Aircraft Carrier หรือ Airstrip ขนาดเล็กได้ความสามารถนี้ทำให้ F-35B ปรับตัวได้ดีในทุกภารกิจความสำคัญระดับโลกของมันยังสูงมาก กองกำลังใหญ่หลายประเทศนำมันเข้าประจำการเพื่อครองความเหนือชั้นในอากาศ ประเทศไทยก็ใช้มันเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการวางแผนการป้องกันในอนาคต อาวุธขั้นสูงของ F-35B ได้แก่ Precision Guided Bomb Air-to-Air Missiles และระบบ Targeting ขั้นสูงซึ่งช่วยให้ภารกิจสำเร็จได้ง่าย ความเร็วและความคล่องตัวของมันทำให้ศัตรูไม่สามารถจับได้ คอกพิทภายในยังล้ำสมัยด้วย Display System Touchscreen Control และ Advanced Flight System ให้การควบคุมและประสิทธิภาพสูงสุด นักบินไทยก็ได้รับการฝึกฝนด้วยเทคโนโลยีนี้เพื่อยกระดับปฏิบัติการทางอากาศของตน การบำรุงรักษาและความพร้อมในการปฏิบัติการของ F-35B ยังยอดเยี่ยมด้วย Advanced Diagnostic System และ Automated Check ทำให้พร้อมสำหรับ Combat ตลอดเวลามันไม่เพียงสำหรับภารกิจรบเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับ Reconnaissance และ Surveillance ทุกเที่ยวบินมีการสื่อสารและการประสานงานระหว่างนักบินกับ Ground Control อย่างราบรื่นทำให้โอกาสในการสำเร็จของภารกิจสูงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันของไทยและภูมิภาคอาเซียนใช้ข้อมูลประสิทธิภาพนี้เป็น benchmark เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กองทัพอากาศของตน วันนี้คุณได้เห็นแล้วว่าเหตุใด F-35B ถึงเป็น game changer ใน Modern Aerial Warfare เทคโนโลยีความเร็ว stealth และระบบอาวุธของมันทำให้ไม่มีใครเอาชนะได้แอลมันไม่เพียงน่าสนใจสำหรับผู้ชมใหม่ แต่ยังดึงดูดนักบินและผู้สนใจการบินรุ่นเก่าอีกด้วย ทุกคนควรเห็นว่า future ของ fighter jet เป็นอย่างไรและ F-35B คือ best example ของมันผู้ชมทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจให้เรียนรู้ทุกความลับ ความสามารถและผลกระทบระดับโลกของมันเพื่อเข้าใจเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างครบถ้วน ท้ายที่สุดเรายังมี Call to Action เล็กๆ หากคุณต้องการรับชม Exclusive Content และ Secret ของ Modern Fighter Jet ก่อนใครโปรดกด Subscribe ช่องของเราและเปิด Notification Bell เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตใดๆ วิดีโอนี้ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลเท่านั้น แต่ยังแนะนำคุณสู่ความจริงของ Modern Aviation Technology ให้คุณเข้าใจทุกแง่มุมและ Practical Knowledge ของ F-35B Lightning Fighter Jet มันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็น Engineering Marvel ที่รวมเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์การรบขั้นสูงให้ผู้บินได้ Performance Control และ Tactical Advantage สูงสุดผู้ชมใหม่จะต้องประทับใจและชมวิดีโอจนจบเพราะทุกซีน Demonstration และ Technical Detail จะทำให้คุณอยากติดตามต่อ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม